Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ แปดสิบสี่ พระนามทั้งเจ็ดของพระเยซู ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ แปด ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กันดารวิถีบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สาม ลูกาบทที่ ห้า ข้อ สามสิบสาม ถึงบทที่ หก ข้อ สิบเอ็ด เจ้าชายวิลเลียมแห่งสหราชอาณาจักรทรงมีอิสริยยศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะองค์รัชทายาท เจ้าชายแห่งเวลส์ อัศวินแห่งการ์เตอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ในโลกของเรา ยศถาบรรดาศักดิ์มักผูกติดกับตำแหน่งหรือความสำเร็จ แต่ในพระคัมภีร์ พระเยซูทรงมีชื่อหรือพระนามมากกว่าเจ้าชายองค์ใดๆในโลก และเราเห็นว่ามีมากกว่าหนึ่งร้อยพระนามที่พระคัมภีร์ใช้เรียกขานถึงพระองค์ พระคัมภีร์ทั้งเล่มล้วนเล็งถึงพระเยซู ดังที่พระองค์ตรัสในยอห์นบทที่ ห้า ข้อ สามสิบเก้า ว่า พวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์ เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเรา วันนี้เราได้พบกับพระนามทั้งเจ็ด พระนามของพระเยซูที่ปรากฏในข้อพระคัมภีร์ประจำวัน แต่ละพระนามเปิดเผยลักษณะพิเศษของพระองค์ และช่วยให้เราเข้าใจว่าการให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางชีวิตนั้นมีความหมายว่าอย่างไร พระนามแรกคือ พระปัญญาของพระเจ้า เปาโลเรียกพระเยซูว่า พระคริสต์ พระปัญญาของพระเจ้า ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ และสุภาษิตบทที่แปดข้อสิบถึงสิบเอ็ด บอกเราว่า ปัญญานั้นมีค่ามากกว่าทองหรือเงินหรือทับทิม ปัญญาแท้เริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ พระนามที่สองคือเจ้าบ่าว ในลูกาบทที่ห้าข้อสามสิบสี่ พระเยซูทรงเปรียบพระองค์เป็นเจ้าบ่าว ซึ่งในพันธสัญญาเดิมใช้เรียกพระเจ้า ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบสองข้อห้ากล่าวว่า เจ้าบ่าวเปรมปรีในเจ้าสาวอย่างไร พระเจ้าของท่านจะเปรมปรีในท่านอย่างนั้น ภาพนี้แสดงถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่พระเจ้าปรารถนาจะมีกับเรา พระนามที่สามคือบุตรมนุษย์ เป็นวิธีที่พระเยซูชอบเรียกพระองค์เอง ดังที่ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อห้า นี่เป็นชื่อที่มาจากดาเนียลบทที่เจ็ดข้อสิบสาม เป็นพระนามที่รวมทั้งสิทธิอำนาจกับความถ่อมใจไว้ด้วยกัน พระนามที่สี่คือพระเจ้า ในลูกาบทที่หกข้อห้า พระเยซูตรัสว่า บุตรมนุษย์เป็นเจ้านายเหนือวันสะบาโต พระองค์ทรงตีความพระคัมภีร์เดิมในมุมมองใหม่ โดยมองทะลุตัวอักษรของบทบัญญัติ ไปถึงเจตนารมณ์ของกฎบัญญัติต่างๆ พระนามที่ห้าคือคนกลาง ในกันดารวิถีเราเห็นพิธีกรรมเกี่ยวกับสัตวบูชา และน้ำชำระมลทิน ซึ่งชี้ไปถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู ในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อห้า บอกว่า เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียว และคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียว ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ พระนามที่หกคือศิลา เมื่อโมเสสใช้ไม้เท้าตีหินในกันดารวิถีบทที่ยี่สิบ น้ำก็พุ่งออกมาอย่างล้นเหลือ เปาโลอธิบายในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ว่า พระศิลานั้นคือพระคริสต์ พระเยซูทรงเป็นผู้ที่ดับความกระหายฝ่ายจิตวิญญาณของเรา พระองค์เสด็จมาเพื่อมอบชีวิตครบบริบูรณ์ ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบ และพระนามสุดท้ายคือ มหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ ในกันดารวิถีเราเห็นการสิ้นชีวิตของอาโรน ซึ่งแสดงข้อจำกัดของปุโรหิตมนุษย์ แต่พระธรรมฮีบรูบทที่สี่และเจ็ดบอกกับเราว่า พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ดำรงพระชนอยู่ชั่วนิรันดร์ และทรงสามารถช่วยคนทั้งหลายที่เข้ามาใกล้พระเจ้า โดยทางพระองค์นั้นอย่างเต็มที่ พระนามทั้งเจ็ดนี้ช่วยให้เราเห็นภาพที่ครบถ้วนว่าพระเยซูทรงเป็นใคร และทำไมเราควรให้พระองค์เป็นศูนย์กลางของชีวิต นั่นเพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า พระนามใดในเจ็ดพระนามนี้ ที่เราอยากจะขอบพระคุณ และสรรเสริญพระเจ้ามากที่สุดในช่วงที่ผ่านมา เพราะอะไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับพระบุตรของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญา และทรงเป็นเจ้าบ่าวของเรา ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิต ที่ทูลขอเพื่อเรา ทรงเป็นพระศิลา แห่งน้ำพุที่พุ่งดับความกระหายฝ่ายจิตวิญญาณของเรา และทรงเป็นคนกลางที่นำเรากลับมาหาพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้เราดำเนินชีวิต โดยให้พระเยซูเป็นศูนย์กลาง เพื่อเราจะสะท้อนพระปัญญาและความรักของพระองค์ ไปยังผู้อื่นอีกมากมาย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ